สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้นำเหรียญหลวงพ่อผางนะฮะจิตตคุตโต พอดีอันนี้เป็นเหรียญรุ่นชกนะฮะ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะฮะหรือวัดดุลจังหวัดขอนแก่น แต่อันนี้มันเป็นบล็อกชกนะฮะ ออกวัดศรีสัตว์ละเริงนะฮะตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ปี 2515 แล้วก็อีกเหรียญก็จะเป็นปี 2524 นะฮะมี2พิมพ์ แต่ว่าเราจะมีแค่ พิมพ์เดียวมาให้ดูนะฮะคือพิมพ์หัวสูง นะอีกส่วนในอีกพิมพ์หนึ่งอ่ะ จะเป็นพิมพ์ธรรมดาเราไม่มีฮะก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูแต่ก็คือ จะบอกกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไว้ว่ามันมีอยู่2บล็อกนะฮะ2พิมพ์ที่ หลักๆเลยของเนี่ยฮะพิมพ์ชกนะฮะ ก็คือ พิมพ์นิยมชกก็คือพิมพ์หัวสูงนะฮะ จะมีคำว่าชกอยู่ใต้หัวเข่านะครับ อันนี้ฮะ อันนี้นะฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อผางนะฮะจิตตคุตโต วัด อุดมคงคาคีรีเขตนะฮะ ลงเหมือนกับ รุ่นแรกเลยครับก็คือใช้บล็อก คนสร้างนะฮะเขา ไปยืมบล็อกมาจากทาง หลวงพ่อผางนะฮะมาทำพิมพ์ แต่ว่า หลวงหล่อที่เป็นคนดำเนินเรื่องเนี้ย ก็คือ จะพิมพ์ตัวว่าชกเนี่ยครับ ตรงนี้นะฮะ จะมี ยันแล้วก็คำว่าชกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะ ส่องให้ดูนะครับ ก็คือชกก็ย่อมาจากนะฮะชโลกุลพาณิชย์นะฮะก็เป็นโรงหล่อสมัยก่อนนะครับที่ หล่อพระรุ่นนี้อยู่ เห็นไหมฮะยัน คำว่าชกเห็นไหมฮะ มันสะท้อนแสงนิดนะครับ เนี่ยชอกอ อันเนี้ยมันเป็น บล็อกที่ออกรุ่น ปี 2515 2515 ดูตรงไหนนะครับ ก็คือจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่าคือต่างกันตรงนี้ฮะ ระหว่างปี 24 กับปี 15 นะ เลข 23 เนี่ยฮะตัว2นะจะหางยาว ตัว2หางยาวนี่คือ ปี 2515 นะครับ สำหรับบล็อกหัวสูงนะฮะ ของบล็อกชอกอนะครับ 2515 และ อันนี้ เป็นชอกอเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูครับ เห็นไหมฮะ ชัดไหมเอ่ย ชัดละชอกอนะครับยันเหมือนกัน แต่จะต่างกัน ตรงนี้ครับ ตัว 23 พฤศจิเห็นไหมฮะ ข้อแตกต่างเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ก็คือห่างมันจะสั้น ถ้าเป็นตัวเลข2หางสั้นเนี่ยมันจะเป็นบล็อกปี 2524 นะฮะสำหรับพิมพ์หัวสูง แต่ถ้าเป็นพิมพ์ธรรมดานะฮะ สำหรับทั้ง2ปีเนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ธรรมดานะครับ มันก็จะ ไม่มีคำว่าชอกอใต้ฐานนะฮะ ใต้เข่าของหลวงพ่อ แต่ว่าจะตอกด้านหลังแทน คือด้านหลังเหมือนกันแต่ว่ามีตอกลงไปว่าชอกอนะฮะ แทน เข้าใจนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันเป็นบล็อก เรียกว่า บล็อกหัวสูงบล็อกหัวสูงมันก็จะมีชอกอใต้เข่าท่านนะฮะ ทั้ง2ปีเลยครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ หัวสองหางสั้นหางยาว ถ้าเป็นหางยาวปี 2515 ครับถ้าเป็นหางสั้นปี 2524 นะฮะ ส่วนถ้าเป็น พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งนะฮะพิมพ์ธรรมดานะฮะ ก็จะ ตอกโค้ดชอกอไว้ด้านหลังเท่านั้นเองครับที่แยกพิมพ์ของชอกอนะฮะ ก็ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับหลวงพ่อผางจิตตคุตโต ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและติดตาม ก็ ถ้าชอบกรุณารบกวนกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะที่เราจะโพสต์ในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับ